สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายเมจิกนะฮะ ก็ปลั๊กอินที่เราปลั๊กอินอะไรนะปลั๊กอินบลัดนะฮะ ก็ประมาณนั้นก็คือ วันนี้ก็จะมาสอนการใช้ปลั๊กอิน Scroll นั่นเองนะ Scroll ก็คล้ายๆกับมันมันก็ไม่ใช่ scroll ข้างๆนะแบบอย่างนี้นะแบบ scroll เกมอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เป็น scroll แค่แบบเวลาเราพิมพ์อย่างเงี้ยฮะมันจะขึ้นตรงนี้โอ้แบบรกหน้าจออ่ะทำฟงทำฟาร์มนี่ทำอะไรไม่ได้เลย Minecraft น่าจะสูงประมาณนี้นะ ก็โอ้โหรำคาญมาก แต่คือปลั๊กอินนี้ก็จะช่วยระดับหนึ่งก็คือปลั๊กอินนี้นะคือมันจะประกาศประกาศเหมือนเกมเกมออนไลน์ทั่วไปอย่างเช่น ประกาศในตัวนะ อย่างเช่นเราพิมพ์โปรโปะอ่ะแต่สมมุติเราพิมพ์ทั่วเลยนะ แต่ปลั๊กอินนี้ถ้าเราพิมพ์อะไรลงไปก็ได้อ่ะเราพิมพ์ในช่องไปเลยนะ ดูนะครับ เราพิมพ์ปุ๊บเนี่ยดูครับตรงชื่อเรามันก็จะมี Minecraft Magic อ่าเห็นไหมเห็นไหมมันก็จะไปเรื่อยๆของมันนะครับ อันนี้คือต้องเซตที่เซตที่ config ว่าจะให้มันไปกี่รอบกี่รอบ เราพิมพ์อีกอะ Minecraft Magic One นะมันมันก็ขึ้น Minecraft Magic One แล้วแล้วเวลาคนกดแท็บดูก็จะบอกอ๋อไอคนนี้ประกาศอย่างนี้นี่เองอ่าดูดูรับซื้อไอเทมเอ่อรับซื้อไอเทมเอ้ยรับซื้อไอเทมดาบบวกพันแล้วกันอ่ะนี่ครับมันก็จะขึ้น รับซื้อไอเทมดาบบวกพันอ่าเห็นไหมก็โอ้โหสะดวกสบายแต่ว่าไอ้ตรงนี้จะไม่จะไม่ให้ขึ้นนี่ได้นะครับเดี๋ยวแต่ว่ามันต้องเซตในเอ่อใน config อ่ะเราลองใส่สีดูอ่าแต่ใส่สีไม่ได้นะครับ โอเคใส่สีไม่ได้อืมเนี่ยละก็อย่างเงี้ยแล้วก็พิมพ์ไม่ขึ้นรับซื้อไอเทมดาบนะฮะก็ปลั๊กอินแบบเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเป็นปลั๊กอินเอ่อปลั๊กอินตัวนี้คือใช้ได้ทุกเวอร์ชันเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีกำหนดเวอร์ชันนะ คือโหลดมามันเป็นเวอร์ชันหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ นี่คือเวอร์ชันตัวปลั๊กอินนะ ไม่ใช่เวอร์ชันเออเขาไม่เวอร์ชันแบบเวอร์ชันตัวเกมนะ เขาไม่ได้เขียนคือเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ นี่คือของเขาเลยใช่ไหมโอเคปลั๊กอินนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ ก็คงหวังว่าจะมีประโยชน์นะ เดี๋ยวปลั๊กอินน่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนละกันนะ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ โอเคฮะ ก็จบไปที่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย